สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@ตูน33นะจ๊ะ เอาวันนี้ก็คือวันอังคารนะครับไปดูกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง 3 คู่เลยหยิบคู่เวลาตี 2มาฝากกันทั้งหมดเลยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดวลกับ FC โคเปนเฮเกนนะครับยูไนเต็ดชนะ 3 แพ้ 2 โคเปนเฮเกนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ฟอร์มไม่ต่างกันเยอะคู่นี้เคยเจอกัน 3 เกมโคเปนเฮเกนชนะ 1 ยูไนเต็ดชนะไป 2 นะก็ถือว่าสูสีกันทั้งหมดเลยผมเล่นครับยูไนเต็ดวันนี้นะครับวิตอร์ลินเดเลฟนะคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็ทางด้านของราสมุสฮอยลุนนั่นเองอ้าวเราไปดูกันที่ FC โคเปนเฮเกนนะครับเดนิสวาฟโรราสมุสฟอร์แล้วก็จอร์แดนลาสันคู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะห่าง 2 ประตูแฟนถึงจะเฮได้ 1 ประตูไม่พอซึ่งจะทำดูแล้ววันนี้ก็น่าจะพอไปได้นะเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย 2 ลูกน่าจะอัดโคเปนเฮเกนได้ไม่ยากนะสำหรับแมนยูไนเต็ดเริ่มจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับมองเจ้าถิ่นนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปต่อกันที่เซบีย่าดวลกับอาร์เซนอลนะครับเซบีย่าชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 อาร์เซนอลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มต่างกันชัดเจน แต่ head to head เท่ากัน 4 นัดก่อนหน้านี้เจอกันชนะฝั่งละ 2 ไม่เคยเสมอกันนะ ตัวผู้เล่นครับเซบีย่าวันนี้ครับซิโก้รามอสโอลิเบตอเรสและยูเซฟเอนเนเซรีนะส่วนอาร์เซนอลครับวิลเลียมซาลิบามาตินโอเดกาและกาเบรียลเชซุสคู่นี้อาร์เซนอลบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอทุกอย่างก็จบพังทั้งแถบเหมือนกันซึ่งจะทำดูแล้วอาร์เซนอลดูดีกว่าแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามแต่ดูแล้วน่าจะผ่านเซบีย่าได้ประตูเดียวเพียงพอเลยมองไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ปิดท้ายกันที่บราก้าดวลกับเรอัลมาดริดนะครับบราก้าชนะมา 5 เกมติดมาดริดชนะ 4 เสมอ 1 ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของคู่นี้ในประวัติศาสตร์นะตัวผู้เล่นครับบราก้าวันนี้ครับโจเมนเดสโรดิโกซาลาซาแล้วก็ไซมอนแบนซ่าส่วนมาดริดนะครับมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์จูดเบลลิงแฮมแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะคู่นี้มาดริดบุกไปบังคับชนะ 1 ประตูแฟนๆเฮ 1 แขน 2 ประตูเฮเต็มๆซึ่งจะทำดูแล้วไม่น่าพลาดมาดริดดูดีกว่าทุกมิติเลยบุกไปวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะออกมาได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดนะครับมองไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด สรุป 3 ทีมจะรับความเป้าค่ำคืนวันอังคารกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเรอัลมาดริดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ